สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมถุน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Virada AngelBless Channel นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นดวงรายเดือนประจำเดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2568 ของราศีหรือลัคนาเมถุนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในเดือนนี้ ใกล้จะถึงเดือนเกิดแล้วนะคะ ราศีเมถุนขาเป็นยังไงบ้าง ราศีเมถุนระวังโดนหลอกนะเนี่ยไพ่ที่ขึ้นมาต้องระวังมากๆเลย เกี่ยวกับคนหลอกลวงไม่จริงใจนะคะ หรือมีคดีความเกี่ยวกับเรื่องของการฉ้อโกง หรือ ยักยอกทรัพย์ นะหรืออาจจะเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทองเรื่องอื่นนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันเรื่องอะไร ขัดแย้งปมผลประโยชน์ หรือว่าในเรื่องของการที่ หาข้อสรุปไม่ได้ หรืออาจจะมีเหตุการณ์ที่ปิดบังซ่อนเร้นปกปิดนะคะลับหลังไม่ยอมเปิดเผยออกมาตรงๆแบบนี้นะคะ ดูดีๆนะคะ และไพ่ใบนี้ค่ะไพ่ coffin หรือไพ่โลงศพนะคะ หมายถึงการสิ้นสุด การจบก็ได้ ถ้าก่อนหน้านี้เราถูกหลอกถูกโกง หรือเป็นลักษณะของคนที่ไม่ซื่อสัตย์หลอกลวงไม่จริงใจปิดบังซ่อนเร้นความจริงกับเรานะคะ ตรงนี้เนี่ยบรรยากาศแบบนี้มันต้องจบลง นะระวังให้ดี deception มากนะคะใบนี้คือคนที่ ไม่จริงใจมากๆเลยนะคะเอาละเหมือนเขาพร้อมที่จะพูดได้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงคำพูดพลิกลิ้นได้ตลอดคือเอาแน่เอานอนกับคนแบบนี้ไม่ได้เลยนะเอาละค่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ในไพ่ชุดหลัก ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อยากทราบนะคะ ดวงชะตาของชาวราศีหรือลัคนาเมถุน ได้โปรด ชี้แนะแนวทางนะคะให้กับ ราศีหรือลัคนาเมถุนด้วยค่ะ ในเดือนเมษายนนี้ ภาพรวมนะคะเป็นอย่างไรบ้าง ได้โปรดชี้แนะแนวทาง ให้กับราศีหรือลัคนาเมถุนด้วยค่ะ ดวงรายปีนะคะโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ last call รับถึงสิ้นเดือนเมษายนนี้เท่านั้นนะคะใครสนใจจองยังจองได้อยู่นะ เรียกครั้งสุดท้ายแล้วนะคะของปี 68 นะคะ เอาละ มีไพ่ Four of Swords นะคะ Two of Swords Wheel Ace of Swords Two of Cups Four of Wands Justice Five of Cups, Nine of Wands, Queen of Pentacles. Bottom of the deck นะคะได้ไพ่ King of Swords นะคะ ตรงนี้เนี่ยบ่งบอกถึงตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์หรือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเกียรติยศศักดิ์ศรีของคุณนะคะในเดือนเมษายนนี้เรื่องนี้จะเป็นไฮไลท์นะคะสำหรับคุณเลยเป็นเรื่องที่เด่นมากคือหลายคนอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะคะหรือหลายคนเนี่ยอาจจะได้ปรับในแง่ของ เขาเรียกว่า หน่วยที่อยู่หรือว่าบังคับบัญชาแบบนี้ก็ได้นะคะเป็นลักษณะหน่วยงานหรือองค์กรที่เปลี่ยนไปนะเอาละทีนี้ใครที่รอในเรื่องของการสอบนะคะหรือว่าบรรจุ นะคะหรือเป็นลักษณะของการสอบเพื่อประเมินอะไรบางอย่างเนี่ยก็มีลุ้นข่าวดีด้วยนะคะตรงนี้เห็นข่าวดีเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน แล้วก็เห็นข่าวดีในเรื่องของความยุติธรรมกระบวนการยุติธรรมบางอย่างอาจจะเป็นการตัดสินคดีอาจจะเป็นเรื่องของการ พิพากษาคำพิพากษาของศาลหรือว่าในเรื่องของการได้รับความยุติธรรม มีคนช่วยไกล่เกลี่ยให้คดีเนี่ยมันจบได้นะคะ การประนีประนอมยอมความที่ลงตัวนะคะแล้วก็เรื่องของการตัดสินใจที่แน่วแน่เด็ดเดี่ยวและเรื่องของตำแหน่งงานที่มีการปรับขึ้น หรือได้รับตำแหน่งในที่ใหม่นะคะไพ่สองถ้วยเนี่ยก็คือเรื่องของความรักที่โดดเด่นเช่นเดียวกันการพบเจอกับเนื้อคู่ soulmate energy นะคะหรือเป็นลักษณะของการที่ว่าได้ ตกลงข้อสรุปเจรจากันสำเร็จในเรื่องสัญญา contract การเซ็นสัญญาบางอย่างที่สำคัญมาก การเจรจากัน หาข้อสรุปพบกันเจอคนละครึ่งทางไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องส่วนตัวก็ได้นะคะ เหตุการณ์ในชีวิตนะช่วงนี้ต้องอาศัยความเด็ดขาด นะคะหลายคนเนี่ยไม่กล้าตัดสินใจเพราะว่ายังก่อนหน้านี้ยังเห็นไม่ชัดนะคะก็คือเป็นความคลุมเครือหรือรู้สึกว่ามันไม่แน่ไม่นอนถูกไหมคะแต่ว่าพอมาถึงจุดนี้ทุกอย่างมันคริสตัลเคลียร์คือมันกระจ่างขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย นะแล้วก็มีเรื่องที่ พวกเรานะคะหลายคนเนี่ยก็อาจจะรู้สึกเป็นกังวลเกี่ยวกับเรื่องเงินนะคะแต่อาจารย์บอกเลยว่าถ้าเราขอเงินเดือนเรียกไปเท่าไหร่เนี่ยเรามีโอกาสได้สูงมาก นะคะมีโอกาสย้ายงานไปที่ใหม่ที่ได้เงินมากกว่าแล้วก็อาจจะได้ไปอยู่อีกที่หนึ่งอีกคนละเมืองคนละรัฐหรือคนละประเทศเลยก็ได้ หลายคนก็ ตอนนี้ทำบัญชีนะคะงานเกี่ยวกับบัญชีธุรการหรืองานเกี่ยวกับพวกการเงินนะคะก็ถือได้ว่าเป็นขาขึ้นในเรื่องของการย้ายตำแหน่งย้ายที่ทำงาน และการหรือการสอบนะคะ หลายคนเนี่ยก็มีโอกาสที่จะ ลงทุนในเรื่องอสังหาริมทรัพย์นะคะหรือในเรื่องของ เกี่ยวกับ ของราคาแพงอย่างพวกแบรนด์เนมหรือว่า เรื่องของ จิวเวลรี่นะคะเรื่องของนาฬิกาตรงนี้มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงมาก คือมีการลงทุนที่ได้ผลตอบแทนดีแต่ว่าในขณะเดียวกันถ้าไพ่นี้ขึ้นมาต้องระวังโดนโกงหรือโดนหลอกนะคะ เหมือนกับ ที่เรียกได้ว่าเอาเรื่องของ อะไรก็ตามที่มันเป็นข้อกฎหมายเนี่ยมาใช้ได้นะดูสิ เป็นเรื่องของการ ฟ้องร้องหรือการบังคับคดีหรืออะไรก็แล้วแต่ นะคะแต่เน้นเรื่องการเจรจาจะดีกว่าเพราะว่ามันจะหาข้อสรุปเจอกันคนละครึ่งทาง นะคะถ้า คิดจะหนีหรือว่า หลบหลีกไปเลยเนี่ยอันนี้ต้องหนีไปทั้งชีวิตนะคะเพราะว่า มันเหมือนกับ คนคนนี้ น่าจะมีวิบากกรรมอะไรบางอย่าง คือเป็นเหตุให้ ประสบพบเจอ เพื่อทำหักหานน้ำใจกันนะคะทำร้ายน้ำใจหรือว่า ทำร้ายความรู้สึกหรือทำให้เกิดความเสียหายนะคะก็เรียกได้ว่าเหมือนเราได้ใช้หนี้กรรมให้เขานะคะแต่ว่าจุดนี้เนี่ยอยากให้พักเยอะๆนะคะพักผ่อน นะแล้วก็ดูแลสุขภาพก่อนอันดับแรกถ้าสุขภาพเราไม่ดีเราก็ทำอย่างอื่นไม่ได้ กินข้าวกินปลานะคะบางคนโดนหลอกไปโดนโกงไปเกือบหมดเนื้อหมดตัวเลยคือเยอะมาก เครียดนอนไม่หลับร้องไห้ ตรงนี้เนี่ยคิดว่าเดี๋ยวทุกอย่างเนี่ยมันจะคลี่คลายได้กลับคืนมาหมดเลยนะคะถ้าสิ่งของสูญหายหรือว่า สุนัขแมวนะคะหายอย่างเงี้ย น้องก็มีโอกาสกลับบ้านนะคือดูแล้วเนี่ยหลายคนก็ตามหามานานมากแล้วนะคะยังหาไม่เจอ อาจารย์รู้สึกว่าถ้าคนที่อยากขายในเรื่องของจิวเวลรี่เนี่ยจะมีพ่อค้าหรือคนที่สนใจนะคะมาติดต่อขอซื้ออาจจะเป็นคนต่างชาติด้วยคนที่ทำงานในวงการเกี่ยวกับพวก Luxury นะคะทั้งนาฬิกาจิวเวลรี่ แล้วก็แบรนด์เนมเนี่ยกลุ่มนี้เป็นอะไรที่เรียกได้ว่าในเดือนนี้ จะมียอดใหญ่ที่เข้ามาโปะนะคะในยอดเล็กที่เราสูญเสียไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวางใจได้คือสบายๆเดือนนี้เลยไม่ต้องคิดอะไรมากจากสิ่งที่สูญเสียไปนะคะเพราะว่าเราจะได้ดีกว่านี้กลับเข้ามาไม่รู้เท่าไหร่ เนาะเอาละทีนี้ตอนนี้เนี่ยเราต้องทำอะไรอย่างมีคุณธรรมนะคะ มีความถูกต้องสุจริต นะถึงจะได้ดีนะคะหลายคนก็มีโอกาสได้ทำงานที่ตรงตามสายที่เราถนัดหรือเราชอบหรืออยู่ในองค์กรที่เรารู้สึกว่าเราเข้ากับเขาได้ เสียที หลังจากที่ ล่องลอยมานานนะคะเรามีโอกาสได้ไปเริ่มต้นที่ใหม่หรือว่าได้ย้ายไปเรียนต่อหรือว่า มีโอกาสได้ทุนเพื่อที่จะไปศึกษาทางไกล ต่างประเทศหรือเรียนในระดับที่สูงขึ้น นะคะ จากองค์กรสังกัดของเราด้วยแล้วก็จุดนี้เนี่ยอาจารย์ว่าการทำวิจัยหรือวิทยานิพนธ์ที่เรากำลังทำเนี่ย จะได้รับการ support เงินอัดฉีดเข้ามาเราฉลาดเราเป็นคนเก่งเนี่ยอาจารย์ว่าเราจะสำเร็จมีแต่คนช่วยนะคะคนที่ดูในเรื่องของ PhD อยู่นะคะปริญญาเอก อาจารย์ก็รู้สึกว่าจะมี advisor ที่สนับสนุนเราดีมากๆเลยว่าที่ด็อกเตอร์นะคะ ก็ตรงนี้ใกล้จบแล้วนะแล้วก็มีเหตุการณ์ที่ตอนนี้เราเครียดเรามีความวิตกกังวลอยู่เยอะมาก เกี่ยวกับเรื่องของ ฐานะทางการเงินหรือเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงคดีความหรือเรื่องที่ เรามีปัญหา ผิดใจอะไรมาก่อนหน้านี้นะคะเดี๋ยวทุกอย่างเนี่ยมันจะกลับคืนมาสู่เรา นะคะ sudden wealth คือถ้าจะรวยเนี่ยก็คือเป็นอะไรที่รวยกระทันหันเลย คนที่ประกอบอาชีพสัมมาชีวะสุจริตนะคะทำงานสุจริตมาตรงนี้เนี่ยมีลุ้นเรื่องของข่าวดีเกี่ยวกับการเงินหรือคนที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็อาจจะมีข่าวดีเรื่องของการเสี่ยงโชคเข้ามาด้วยส่วนคนโสดนะคะ เรียกได้ว่ามีโอกาส ที่จะได้เจอใครบางคนที่เป็นคนมีเงินเนี่ยแหละ หรือมีคนมาเสนอว่าอยากจะดูแลเลี้ยงดู อุปการะนะคะ เรากับลูกสมมุติว่าเรามีลูกติดนะคะหรือเป็นคนที่เรียกได้ว่าเขาช่วยเหลือเราได้ดีมากๆเลยเหมือนเขามีใจอยากจะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ ก็ดูตรงนี้เนี่ยเราต้องมีสติ ระวังดีๆระวังเจอคนหลอกลวงนะคะถ้าเราหลุดจากพวกนั้นมาได้เนี่ย เรามีโอกาสที่ชีวิตเราเนี่ยจะเดินเร็วมาก ไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว ใครหลอกไปลงทุนเชิญไปลงทุนชวนไปไหนเนี่ยก็อย่าไปเชื่อเขาง่ายๆเพราะว่าจุดนี้อาจจะถูกหลอกได้แล้วก็มีลุ้นว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ฮะ คือถ้าเกิดเราใช้สติปัญญาเราอย่างเต็มที่จักระคราวจักราหรือจักระกลางกระหม่อมเราเนี่ยเปิดออกรับพลังงานบวกจากจักรวาลรับสติปัญญาดีๆที่ถูกส่งตรงลงมาถึงเราเนี่ย เราจะตัดสินใจไม่ผิดพลาดเราจะรู้ว่าเราควรจะเลือกยังไงหรือตัดสินใจอย่างไร ในเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดหลังจากนี้อีกเรื่อยๆนะคะก็ดูแล้วเนี่ยมีข่าวดีเข้ามาเยอะมากเลยเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองแล้วก็เรื่องของโชคลาภ แต่ข่าวดีเนี่ยมันอาจจะมาเรื่องของงานด้วยทำให้เราได้โปรเจกต์ได้งานหรือว่าได้ ตอบรับนะคะเข้าทำงานหรือเข้าศึกษาต่อ ตรงนี้เนี่ยเราเองเราต้องดูดีๆว่าเราจะไปไหนต่อ เพราะว่าเราประสบความสำเร็จมาถึงจุดหนึ่งแล้ว หลายคนเนี่ยอาจจะไปอยู่ในองค์กรต่างประเทศ หรือตอนนี้อยู่แล้วนะคะ หรือเดินทางไปนอกเลย หรือหลายคนอยู่เมืองนอกอยู่แล้วนะคะ ก็มีลุ้นว่าจะย้าย รัฐย้ายเมืองหรือย้ายประเทศไปเลยอีกนะคะ การหาเงินจากทางไกลเนี่ยได้เงินมาก แต่ว่าดูแล้วช่วงนี้ไม่ค่อยมั่นคง เพราะว่ามีนโยบายอะไรๆที่ทำให้ชีวิตเราต้องเปลี่ยนเยอะ เรื่องความรักบ้างจะมีคนติดต่อมาหา นะคะราศีเมถุน คนรักดูอยากติดต่อ เพราะว่าอะไรตอนนี้ประตูหัวใจเราเปิดค่ะ door to romance ประตูเปิดออกให้ความรักโรแมนติกเนี่ยได้เข้ามาในชีวิตเรายินดีด้วยนะคะ เหมือนเดือนนี้เป็นเดือนวาเลนไทน์ยังไงก็ไม่ทราบ คือดูแล้ว ความรักมัน blossoming มันเบ่งบานมากเลยและ The Star คือดูแล้วคุณสมหวังมีความสุข ดูแล้วอิ่มเอม เติมเต็มในสิ่งที่ปรารถนา wish fulfillings นะคะ หลายคนเนี่ยเหนื่อย กับรักที่ไม่สมหวัง แต่จะบอกว่าอย่ายอมแพ้ กล้าที่จะเสี่ยงดูนะคะ แต่ว่าไอเสี่ยงในที่นี้ไม่ใช่เรื่องเงินเงินทองทองที่จะต้องไปข้องเกี่ยวกับใครนะ หมายถึงว่า ลองคุยลองตัดสินใจด้วยตัวเราเองสัญชาตญาณเราเนี่ยแหละ หรือถ้าไม่แน่ใจก็มาดูส่วนตัวได้นะคะ คือดูแล้วเนี่ยเรามีโอกาสได้เจอ Twin Flames หรือคู่แท้เลยแหละ นี่ยิ่งกว่า Soulmate อีกนะ อันนี้คือคู่แท้แบบมีแค่หนึ่งเดียว ถ้า Soulmate Energy ทั่วๆไปหรือเนื้อคู่ทั่วไปเนี่ยมีได้หลายคนนะคะ แต่คู่แท้หรือ Twin Flames เนี่ยมีได้แค่คนเดียว นะอาจารย์เพิ่งจะหายไม่สบายนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่100%ยังไงคลิปก็ คราวที่แล้วว่าจะออกดวงความรักให้ ก็ไม่สามารถออกได้เพราะป่วยตลอดเดือนมีนาคมเลยนะคะ ก็เลย คิดถึงทนพิษความคิดถึงไม่ไหวก็เลยต้องลุกขึ้นมาอัดคลิปรายเดือนได้แล้วนะคะ ของเมษายนนี้เนาะ หวังว่าจะ ทันนะคะ ต่อการตัดสินใจหรือว่าการพิจารณาในสิ่งต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ แต่ดูแล้วเนี่ยหลาย ๆ อย่างก็ turn out good นะคะ ออกมาดีไม่ห่วงไม่ห่วงราศีเมถุนหรอก ตรงนี้เนี่ย สิ่งต่างๆ มันกำลังคลี่คลายโดยเฉพาะปัญหาความสัมพันธ์ ถ้าก่อนหน้านี้เนี่ยเราไม่ลงรอยกันหรือผิดใจกันอะไรกันแยกกันอยู่อย่างเงี้ย ไม่คุยกันนะคะ หรือแยกบ้านหย่าร้างเลิกราเนี่ย รู้สึกว่ามันมีโอกาสที่จะทำให้ เราเจอใครบางคนที่ เข้ามาและฮีลใจเรามาก จากความรักที่ไม่สมหวังในครั้งก่อน นะคนคนนี้เนี่ยมาในแบบที่เราไม่รู้ตัวชีวิตรักเรากำลังเปลี่ยนนะคะ คือเราไปโฟกัสในถ้วยที่มันตกไปแล้วมันล้มไปแล้วแต่เราไม่เห็นว่ามันยังมีถ้วยอีก2ใบข้างหลังเนี่ยตั้งอยู่ เรามัวแต่ไปมองใบที่มันระเนระนาด นะคะใบนี้ก็เกือบล้มแล้วเนี่ยคืออาจารย์จะบอกว่า มันยังมีโอกาสใหม่ที่ดีกว่านะอยู่ที่เราจะปรับมุมมองไหมแต่อาจารย์รู้สึกว่าคนใหม่เนี่ยเติมเต็มให้กับเราในเรื่องของความสุข ความรัก ความปรารถนาได้และมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ถึง Twin Flames Energy เลยนะคะก็ยังไงดูส่วนตัวได้ถ้ารู้สึกว่าตอนนี้มีคนที่น่าสนใจหรือรู้สึกว่าคุยกันแล้วมันคลิกเจอกันครั้งแรกแล้วรู้สึกเหมือนเคยเจอที่ไหนมาก่อน หรือรู้สึกว่าคุยกันผ่านไป3ชั่วโมงแล้วเหมือนผ่านไปแค่30นาทีอย่างเงี้ย time flies นะคะเวลาเราอยู่กับเขาเวลาเหมือนบินได้ประมาณนี้ค่ะเป็นกำลังใจให้ในเดือนนี้อาจารย์มีเพียงเท่านี้นะคะโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะสามารถสอบถามรายละเอียดได้ทาง Line ID ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะและใครที่อยากจะดูดวงรายปีนะคะประจำปีพุทธศักราช 2568 นะคะ ยังสามารถจองได้อันนี้โค้งสุดท้ายแล้วค่ะรับถึงสิ้นเดือนเมษายนนี้เท่านั้น นะคะ ของปี 68 นี้เนาะก็สำคัญนะคะดวงรายปีเนี่ยสำคัญมากๆเพื่อเป็นแนวทางให้เรารู้ว่าอะไรควรหลีกเลี่ยงควรระมัดระวังหรืออะไรที่เราควรที่จะตั้งใจลงมือทำ จังหวะเวลาช่วงไหน นะคะ เอาละ ใครที่อยากจะดูแบบสร้อยนะคะก็สอบถามรายละเอียดได้นะคะทาง Line ID เดียวกันที่อยู่ด้านล่างคลิปนี้ค่ะแล้วก็ใครที่อยากจะปรึกษาเกี่ยวกับศาสตร์ตัวเลขนะคะไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ เลขทะเบียนรถนะคะ ชื่อมงคลชื่อธุรกิจ นะคะหรือชื่อที่เราใช้เองหรือชื่อลูก นะคะ ฤกษ์ผ่าคลอดนะคะฤกษ์ ขึ้นบ้านใหม่ออกรถ เปิดกิจการ ฤกษ์แต่งงานนะคะหรือฤกษ์ใดๆลงเสาเอกอย่างเงี้ยสอบถามรายละเอียดได้เลยการเริ่มต้นที่ดีเนี่ยสำคัญมาก ฤกษ์ยามนั้นสำคัญชะไหน นะคะแล้วก็เรื่องของลายเซ็นด้วย นะใครที่รู้สึกว่าแก้มาทุกจุด แต่ยังรู้สึกว่าไม่ดีขึ้นสักทีแนะนำนะคะมาดูกันด้วยว่าลายเซ็นที่ใช้อยู่โอหรือเปล่า นะโอเค เอาละถ้าใครที่ยังทุกข์ใจนอนไม่หลับ นะคะแนะนำให้ฟังคลิปนอนสมาธิลิงก์ยังอยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ ฟังเป็นประจำทุกคืนก่อนนอนนะคะ ฝึกจิตในการใช้พลังเนรมิตดึงดูดสิ่งที่เราต้องการหรือคนแบบไหนที่เราต้องการเข้ามาในระหว่างที่เรานอนหลับ นะ เอาใจช่วยนะคะสำหรับหลายๆคนที่เครียดทุกข์ใจนอนไม่หลับ ไม่เป็นไร นะคะ ใจเย็นๆนะก็เป็นกำลังใจให้นะคะก็กราบขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับทุกการติดตามนะคะอย่าลืมกดไลค์เพจ Facebook ให้อาจารย์ด้วยชื่อ Virada AngelBless ลิงก์ของเพจ Facebook ก็อยู่ด้านล่างคลิปนี้ค่ะ อาจารย์จะโพสต์ บทสวดมนต์คาถาหรือ เกี่ยวกับการทำบุญนะคะ เป็นเกร็ดความรู้ที่ดีในการเสริมดวงชะตานะคะ เอานี้นี่หน่อยๆก็ยังดีนะเสริมดวงกันไปนะคะถ้ารู้สึกว่าติดปัญหาทุกข์ใจหรืออะไร นะเป็นกำลังใจให้ค่ะก็อย่างไร คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เยอะๆนะคะอาจารย์อ่านหมดนะอยากรู้ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะแล้วก็ ใครที่ชอบคลิปอาจารย์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้อาจารย์ด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากก็เดี๋ยวยังไงเราพบกันใหม่โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ